สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊กพามาทำเมนูผัดผักหวานน้ำมันหอย เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลย ส่วนผสมนะคะก็จะมีอกไก่ค่ะ แล้วก็ผักหวานนะคะ อันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วก็ หั่นเด็ดใบออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กระเทียมสับค่ะ น้ำมันหอย 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็รสดีนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ไปทำกันเลย กระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลงกระเทียมสับได้เลย ผัดจนหอมนะคะ พอหอมแล้วก็ลงอกไก่ได้เลยค่ะ ใส่น้ำนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ติดกระทะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปได้เลย พอไก่สุกแล้วนะคะ ก็เอาผักหวานลงได้เลย ใส่น้ำเพิ่มลงไปนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดผักหวานน้ำมันหอยก็ใครสนใจนะคะ สามารถทำตามได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ